J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day. And
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องอนุบาลหนึ่งทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูแพมจะมาสอนน้องอนุบาลหนึ่งนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณหรือว่าคอมพิวเตอร์นะคะ ในครั้งนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องของการใช้งานของแป้นพิมพ์แล้วก็การแต่งตัวให้ถูกตามกาลเทศะนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียน เดี๋ยวครูแพมจะทบทวนเนื้อหาในครั้งที่แล้วที่เราเรียนกันไป เด็กๆจำไม่ได้ไหมคะว่าครั้งที่แล้วที่เราเรียนไปครูแพมได้สอนเรื่องของการใช้เมาส์มีอะไรอีกคะอ่ะเด็กๆได้ฟังเพลงใช่ไหมคะ แล้วก็วิธีการใช้เมาส์ที่ถูกต้อง คลิกยังไง ดับเบิลคลิกยังไง ลากเมาส์ยังไงใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ วันนี้ครูแพมจะให้เด็กๆมาดูวิธีการใช้งานของแป้นพิมพ์ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวครูแพมจะให้เด็กๆได้ดูวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับการแต่งตัวให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมให้ทำด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้ครูแพมจะพาเด็กๆใช้แป้นพิมพ์ยังไงนะ ไปกันเลยค่ะ
ฉันคือแป้นพิมพ์หรือเธอจะเรียกว่าคีย์บอร์ด เธอไม่ต้องกอดเพราะฉันนั้นมีไว้กด กดฉันสิ เธอกดฉันสิ ตัวฉันมีปุ่มตั้งมากมาย กดฉันสิ เธอกดฉันสิ ตัวฉันเรียกง่ายๆว่าคีย์บอร์ด ฉันมีปุ่มตั้งมากมาย เธอรู้ไหมเรียกอะไร ฉันจะอธิบายให้ฟัง ปุ่ม Enter ปุ่ม Space Bar แป้นตัวอักษร แป้นตัวเลข ปุ่ม Enter ปุ่ม Space Bar แป้นตัวอักษร แป้นตัวเลข ลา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  ลา ลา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 
สวัสดีครับน้องๆ มารู้จักแป้นพิมพ์กันนะครับ แป้นพิมพ์มีไว้พิมพ์ตัวอักษร ตัวเลข และคำสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงาน แป้นพิมพ์มีปุ่มต่างๆ มากมายเลยนะครับ เอ ปุ่ม Enter อยู่ไหนครับ ปุ่ม Enter มีไว้เข้าโปรแกรม เอ ปุ่ม Space Bar อยู่ไหนเอ่ย ปุ่ม Space Bar มีไว้เคาะเว้นวรรค เอ ปุ่มแป้นตัวอักษรอยู่ไหนครับ แป้นตัวอักษรใช้พิมพ์ชื่อและข้อความ เอ ปุ่มแป้นตัวเลขอยู่ไหนครับ แป้นตัวเลขใช้พิมพ์ตัวเลข เอ ปุ่มแป้นลูกศรอยู่ไหนครับ แป้นลูกศรใช้ควบคุมทิศทาง เอ ปุ่ม Escape อยู่ไหนครับ ปุ่ม Escape ใช้ออกจากโปรแกรม
Great job!
จำปุ่มสำคัญกันได้บ้างไหมคะ อ้าว พี่แป้นพิมพ์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูหนิง
เป็นอะไรไปคะ พี่แป้นพิมพ์ เสียงเศร้าเชียว
วันนี้ต้องเดินเข้าไปในป่า ปีนขึ้นไปบนต้นไม้ ระหว่างทางจะมีอุปสรรค ซึ่งจะต้องใช้ปุ่มสำคัญต่างๆ บนแป้นพิมพ์ เพื่อนำของไปให้เพื่อนค่ะ คุณครูหนิง
เป็นแบบนี้นี่เอง คุณครูหนิงมีทางออกนะคะ เด็กๆทางบ้านต้องช่วยพี่แป้นพิมพ์ กดปุ่มสำคัญต่างๆ มาดูกันสิคะว่าใช้ปุ่มอะไรบ้าง ปุ่ม Space Bar เพื่อกระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง แป้นตัวอักษรมีทั้งตัว A ตัว B แป้นตัวเลข มีเลขศูนย์ เลขหนึ่ง ปุ่ม Enter นักเรียนพร้อมที่จะช่วยพี่แป้นพิมพ์ เพื่อนำอะไรบางอย่างไปให้เพื่อน จะเป็นใครนะ แล้วจะเป็นอะไรนะ ไปดูกันเลยค่ะ ไปที่โปรแกรม Smile Keyboard
Smile Keyboard
เราจะเข้าป่ากันแล้วนะคะเด็กๆ คลิกที่แป้นพิมพ์ได้เลยค่ะ
ฝึกใช้แป้นพิมพ์ กดปุ่ม Space Bar
เด็กๆ คะ พี่แป้นพิมพ์พูดว่าอะไรนะคะ กดปุ่ม Space Bar เพื่อกระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง พี่แป้นพิมพ์จะเดินไปเรื่อยๆ เด็กๆ เห็นอะไรบินมาคะ
กดปุ่มตัวอักษร A
กดปุ่มตัวอักษร A นั่นเอง เดินไปเรื่อยๆ อ่ะ มาอีกแล้วค่ะ กดปุ่มตัวอักษรอะไรคะ A ใช่ไหมคะ
กดปุ่มตัวอักษร
ว้าว มาอีกแล้วค่ะ กดปุ่มตัวอักษรอะไรนะคะ
กดปุ่มตัวอักษร A
แบบนี้เลยค่ะ อุ๊ย บินมาเรื่อยๆอีกแล้วค่ะ กดปุ่มตัวอักษรอะไรนะคะ
กดปุ่มตัวอักษร A
เย้
กดปุ่ม Space Bar
กดปุ่ม Space Bar เพื่อกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางเลยนะคะ อุ๊ย เจออีกแล้วค่ะ กดปุ่มตัวอักษรอะไรนะคะ A ใช่ไหมคะ
กดปุ่มตัว
นี่แบบนี้เลยค่ะ อุ๊ย
กดปุ่ม Enter
กดปุ่ม Enter นั่นเอง
น้องๆช่วยพี่แป้นพิมพ์ คลิกหาคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษร A สิครับ
เด็กๆเห็นอะไรไหมคะ มีคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรตัว A คลิกได้เลยค่ะ
Angel นางฟ้า Apple แอปเปิ้ล Arrow ลูกศร Ant มด Axe ขวาน
จะปรากฏในหน้านี้เลยนะคะ
Excellent
เย้ ต้องขึ้นต้นไม้ค่ะ ไปดูสิคะ ไปเจออะไรต่อ เอ๊ะ ตัวอะไรน่ะ กระโดดข้ามมดต้องใช้ปุ่มอะไรคะ
กดปุ่ม Space Bar
กดปุ่ม Space Bar เพื่อกระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง เด็กๆต้องฟังพี่แป้นพิมพ์ด้วยนะคะ ว่าใช้ปุ่มอะไร
กดปุ่มตัวอักษร B
B ค่ะ กด B ที่แป้นพิมพ์เลยนะคะ เอ๊ะ กดปุ่มตัวอักษรอะไรคะ B ใช่ไหมคะ
กด
แบบนี้เลยนะคะ พี่แป้น เย้
Great job!
ต่อไปจะเจออะไรนะอ่ะเต่าทองนั่นเองค่ะ กระโดดข้ามเต่าทองกดปุ่มอะไรคะ
กดปุ่ม Space Bar
กดปุ่ม Space Bar เพื่อกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางนะคะ เอ๊ะ เจออะไรนะอ่ะ เจออะไรคะ
กดปุ่มตัวเลข ศูนย์
กดปุ่มตัวเลขศูนย์นั่นเองค่ะ กดเลขศูนย์ที่แป้นพิมพ์เลยนะคะ มาอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้ว กดปุ่มตัวเลขศูนย์ที่แป้นพิมพ์เลยค่ะ พี่แป้นพิมพ์เดินไปเรื่อยๆค่ะอ่ะ มาอีกแล้วค่ะ ทำยังไงคะ กดปุ่มตัวเลขศูนย์ที่แป้นพิมพ์เลยนะคะ
กดปุ่มตัวเลข
ว้าวอ่ะ ยังไม่หมดอีกเลยค่ะ ต่อไปกดปุ่มหมายเลขศูนย์ที่แป้นพิมพ์เลยนะคะ
กดปุ่มตัวเลข
เย้ และกด Backspace เพื่อข้ามสิ่งกีดขวางเลยนะคะ แบบนี้เลย ชึบชึบชึบพี่แป้นพิมพ์จะเดินมาเรื่อยๆ เจออีกแล้วค่ะ ทำยังไงนะคะ
กดปุ่มตัวเลขศูนย์
กดปุ่มตัวเลขศูนย์ที่แป้นพิมพ์เลยค่ะ แบบนี้เลย เอ๊ะ ปุ่มนี้ปุ่มอะไรนะ
กดปุ่ม Enter
กดปุ่ม Enter นั่นเอง
Great job!
อะ คราวนี้เจออะไรน่ะ อืม ตัวอะไรนะ หนอนนั่นเอง กระโดดข้ามหนอนได้เลยค่ะที่ Space Bar
กดปุ่ม Space Bar
เพื่อกระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง อะ อะไรน่ะ
กดปุ่มตัวเลข หนึ่ง
กดปุ่มตัวเลขหนึ่ง กดเลขหนึ่งได้เลยค่ะเด็กๆ ที่แป้นพิมพ์ เย้ พี่แป้นพิมพ์จะเดินมาเรื่อยๆ เอ๊ะ กดปุ่มหมายเลขอะไรคะ กดปุ่มหมายเลขหนึ่งได้เลย
กด
เด็กๆต้องฟังพี่แป้นพิมพ์ด้วยนะคะ ว่าใช้ปุ่มอะไร
น้องๆช่วยพี่แป้นพิมพ์ คลิกหาเลขศูนย์และเลขหนึ่งให้ครบแปดตัวสิครับ
เรามาถึงบ้านของใครนะ เจ้ากระต่ายน้อยแสนน่ารักนี่เองอะพี่แป้นพิมพ์บอกว่าอะไรคะ คลิกหมายเลขศูนย์และหมายเลขหนึ่งใช่ไหมคะ นักเรียนต้องสังเกตดีๆนะคะ เลื่อนเมาส์ไปคลิกหมายเลขศูนย์และก็หมายเลขหนึ่งได้เลย
น้องๆช่วยพี่แป้นพิมพ์
แบบนี้เลยค่ะ คลิกหมายเลขหนึ่งด้วยนะคะ อยู่ตรงไหนนะ มีไหมคะ อ้าไม่มีใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ เลื่อนเมาส์ไปคลิกที่หมายเลขหนึ่งนะคะ แล้วก็หมายเลขศูนย์ให้หมดเลย เด็กๆต้องสังเกตดีๆนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ว้าว ตรงนี้ด้วยนะคะ ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ เย้ มอบของขวัญให้พี่กระต่ายเรียบร้อยแล้วค่ะ น่ารักจังเลย
Excellent.
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นักเรียนอยากฝึกอีกครั้ง คลิกที่ Play Again หรือต้องการออกจากโปรแกรม คลิกลูกศรสีแดงเลยนะคะ
ขอบคุณคุณครูหนิงและขอบใจน้องๆทุกคนที่ช่วยกดปุ่มสำคัญต่างๆบนแป้นพิมพ์ทำให้เราทำภารกิจได้สำเร็จ
ยินดีจ้า นักเรียนต้องการทบทวนชื่อ และตำแหน่งปุ่มสำคัญต่างๆบนแป้นพิมพ์ คลิกที่ประตูได้เลยนะคะ
มารู้จักแป้นพิมพ์กันเถอะ
สำหรับใครต้องการฟังเพลง คลิกที่ลิงก์ได้เลยค่ะ
ฟังเพลงแป้นพิมพ์
ต้องการออกจากโปรแกรม คลิกลูกศรสีแดงเลยนะคะ
ต้องการออกจากโปรแกรมใช่หรือไม่
คลิก Yes เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้ทดลองใช้หลายปุ่มเลย ปุ่มนี้คืออะไรคะ N อะไรนะ
ปุ่ม Enter ไงคะคุณครูหนิง
เด็กๆว่ายังไงคะ ถูกไหมคะ ใช่ค่ะ พี่แป้นพิมพ์ เรามาทบทวนกิจกรรมหนังสือเรียน เรื่องแป้นพิมพ์น่ารู้ หน้าที่เก้า
น้องๆ ช่วยวงกลมปุ่ม Enter ที่ซ่อนอยู่ในภาพให้ครบสิบปุ่มทีนะคะ
เด็กๆต้องใช้สายตาหาดีๆนะคะ ตรงไหนนะ อืม หาให้ครบสิบปุ่มเลยนะคะ ใครวงครบแล้วยกมือขึ้น คลิปนี้คุณครูหนิงและพี่แป้นพิมพ์ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆวันนี้เด็กๆได้ลองใช้แป้นพิมพ์ไป โดยวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้แป้นพิมพ์ space bar แป้นตัวอักษร แป้นตัวเลขใช่ไหมคะ ปุ่ม Enter นะคะ ทีนี้นะคะ ถ้าเด็กๆนะคะ อยากลองทำกิจกรรมโดยใช้คอมพิวเตอร์นะคะ เด็กๆสามารถมาเจอกันที่โรงเรียนได้เลยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วสามารถมาที่โรงเรียนได้เลยนะคะ เราจะได้ใช้คอมพิวเตอร์นะคะ และเรียนรู้การใช้เมาส์ ใช้แป้นพิมพ์ และใช้คอมพิวเตอร์กันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆ ก็หมดชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาเจอกันนะคะ ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะครูแพมก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ
J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day. And